ก็สวัสดีนะเลยช่อง Kew KaTo นะครับโอ้ยยี่ถ่ายนู่นอ่ะ
อืม โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Kew KaTo Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับยางดำนะครับโอเคครับวันนี้ก็คือ พี่จะมาขี่รถ ของยางดำนะครับ แต่ว่าพี่จะไปกับยางดำสองคนไม่รู้ว่ามันจะวิ่งได้หรือเปล่านะครับทุกคน ตอนนี้ พี่กับยางดำได้อัพเป็นสเต็ป ห้าสิบสี่ชักเดิมนะที่ลงช่องพี่น้ำดันโลไปครับ นี่เป็นห้าสิบสี่ชักเดิมนะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใส่เรือน ซี บี นะตอนนี้เป็นเรือน ร้อยสิบพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นปากอะไรนะมันจะเป็นปากยี่สิบแปดมิลนะครับ ตัวยึดท่อโคตรจ้าบอะครับทุกคน ดูดิ ที่เหยียบหลังก็ไม่มี ท่อกู่ลำลูกกาเอ้ยไม่ใช่ท่อกู่มหาชัยนะครับทุกคน ดำนี่ใส่ท่ออะไรวะดำ
กูมาใช้พี่
นึกว่ากู่ลำลูกกาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไป
พี่ขี่เลย
แล้วก็ตั้งไงท่อดังอยู่หายรถเลยอะ
ตามพี่ตอนนี้ผมฟุบ
จะไปขี่รถเล่นนะไม่รู้จะติดหรือเปล่านะไม่ได้สตาร์ทมาปีนะไอ้ย่าออกเล่น อือหือชิงเดียวติดนะครับทุกคน รถยางดำใส่สเตอร์เล็กด้วยนะเป็นสเตอร์แบบ สิบห้าสามสิบครับ จริงๆมาใส่สิบ ที่ได้มาใส่สิบห้ายี่หกนะแต่ว่าพี่บอกว่าโอ้ มันเล็กไปอ่ะมันพี่คือพี่น้ำหนักประมาณแปดสิบกว่าพี่ขี่ไม่ได้พี่เลยบอกว่า ไอ้ดำไปใส่สเตอร์สามสิบให้พี่หน่อยเพราะว่าพี่จะเอามาขี่เล่นไง โอ้โหรถมันเตี้ยเลยนะ ออนลาติดด้วย เนี่ยตอนนี้พี่ได้มายังดำนะ ให้ผมยังเฟี้ยวครับยังดำ เราก็จะไปในซอยสันกลางใต้นะครับทุกคน โอ้โหรถโคตรดีนะครับทุกคน โอ้โหวันนี้บรรยากาศดีนะดำเนาะ เออ เย็นนะพี่ชาย แต่นี่ก็เป็นเมื่อกี้เราก็ได้ออกไปจากบ้านของน้องแฟรงค์ดำนะครับมันก็มาจากทางสันกลางเหนือนะครับส่วนบ้านพี่อยู่สันกลางใต้นะครับเชียงใหม่ วันนี้เราจะมาขี่รถเล่นกันนะตามสไตล์ Kew KaTo กับช่างดำนะครับแคมซิ่ง วันนี้พี่ไม่ได้เอาน้องบัววายมาด้วยนะครับทุกคน ช่วงหลังพี่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะจะลงแบบช้าบ้างอะไรบ้างนะ เพราะว่าแทบจะไม่ค่อยมีเวลา พี่กล่าวว่าแบบพี่ว่าแบบพี่จะเอาร้อยสิบมาปั้นสักคันนะครับทุกคน อยากให้แบบเพื่อนๆพี่น้องๆช่วยแบบคอมเมนต์มาหน่อยว่าจะให้พี่ทำทรงอะไรดีครับ ดำตรงนะ รถช่างดำนี่คลัตช์ลื่นไหมเนี่ย ไม่ลื่นนะ แต่ถ้ายกนี่คนหลังลื่นใช่ไหม ไม่มีดีครับ นี่ก็คือบรรยากาศในบ้านพี่นะครับโหตอนเย็นนี่คือแบบ ชิลๆครับวันนี้บรรยากาศดีครับปกติเวลาพี่หยุดงานเนี่ยวันหยุดพี่เนี่ยนะโอ้โหฝนตกตลอดนะครับทุกคนถ้าไม่ฝนตกก็ต้องแบบ มืดฟ้ามืดฝนอะไรเงี้ยคราวแรกที่ไปไปหาพี่น้ำมาก็โอ้ ฝนตกทั้งทางครับทุกคน พี่น้ำบอกว่าพี่มาจับจังหวะพอดีเลย ฝนตกว่ะปกติฝนไม่ตกเลยว่ะ บอกพี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปขี่รถเล่นกันนะครับนี่เราเราเราขึ้นถนนใหญ่กันนะครับทุกคน ซอยสันกลางเหนือถึงสันกลางใต้มันก็จะยาวนิดนึงนะครับทุกคน มันก็ไม่นิดหรอกก็ยาวเลยครับทุกคนประมาณสองโลได้มั้งเนี่ย แต่ว่าใกล้จะออกถนนใหญ่แล้ว พี่สองคนกับเออ ยางดำน้องพี่นะน่าจะมีประมาณ ดำเราสองคนน้ำหนักประมาณเท่าไหร่วะถ้ารวมๆกันอะ ร้อยห้าสิบได้ป่ะ เออประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบอะ เพราะพี่พี่คนเดียวก็ประมาณแปดสิบกว่านะแปดสิบห้าไม่เกินอะพี่อะ อืมหกสิบหกสิบเอ็ดอะรวมกันอะ ก็ประมาณร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบกว่านะครับ ประมาณนั้น แต่เราจะไปขี่รถเล่นนะครับแล้วก็ไปหาน้องต้านไหนนะต้านไหนหัวหน้ากลุ่มวัยรุ่นวีเซ็กหางดงนะ ล้างงานนิดนึง เบาๆให้เลี้ยวเบาๆเกียร์สองผันๆอย่าไปคิดมาก แต่ว่ารถน้องช่างดำเลี้ยวขวาแรงก็ได้นะทุกคนเพราะรถมันตื้อมากเลยโอ้โหติดไฟแดงแล้วอะ โอ้โหดำ สวยเลยว่ะดำเราติดไฟแดงว่ะ เมื่อกี้สับสองเบาๆนะครับโอ้โหยังลอยครับทุกคน ไม่ได้ดึงนะ ช่างดำบอกว่ามันไม่ได้ดึงนะมันมันตึงเอง โอ้แถวนี้รถเยอะนะครับวันเนี้ยคือแบบพี่มาเวลา สี่โมงกว่าเกือบห้าโมงนะเพราะแล้วแบบ เขาก็น่าจะกำลังเลิกเรียนกัน อะไรวะดำมันว่าอะไรวะ
ไม่รู้พี่ฟังไม่ออก
ไม่ได้ยินวะ ไปไหน
ฮะ
ไปเที่ยวไหนบอกมันดิบอกว่าไปเนี่ยแยกหน้าเนี่ย มันถามว่าไปไหน
ไปไปเอล
ตอนนี้มันขี่บีเอ็กอะไรสีม่วงมั้ยเนี่ย
ม่วงพี่
เออพี่เห็นมันขี่มาวันเนี้ย มันย้อนสอนมาว่ะ ไฟแดงนี่เนี่ย ไฟเขียวไฟเขียวสามสิบวิไฟแดงห้าชั่วโคตรอ่ะ
ไหนอะพี่ นานจัด
ดูดิดูรถดิเอ้าชิบหายแล้วทำอะไรครับเนี่ยอ๋อ มันชักกระแรงกันไปแล้ว
ไม่กันแรงไม่ไหว
พี่ว่าแล้วทำไมเองยกล้อรถคันนี้ยาวเนี่ยเพราะว่า รถมันแรงนะ
แน่นอนพี่
เมื่อกี้ยังไม่ได้ดึงนะพี่ยกแบบแค่ดีดเกียร์เล่นๆนะพอถบบินขึ้นมาว่ะ ตั้งแต่ใส่เรือนเดิมนี่เดินเงียบไปเนาะ
แน่นอน
โคตรนานนะครับทุกคนพี่นี่แม่งโคตรสวยเลยก้าวขาเลยออกจากบ้านมาแม่งมาถึงติดไฟแดงเลยว่ะ โคตรเซ็ง ไฟเขียวแล้วแน่เลยนะอ่ะฝั่งเราแล้วแน่เลย โก้ โอ้ยยังไม่โคตรดีเลยอ่ะ ไม่โคตรดีอ่ะ ขี่ม่วนที่หมายขี่โคตรสนุกนะครับทุกคน ลากเกียร์หนึ่งแบบ สับลากเกียร์หนึ่งแบบสับสองแบบบินนะครับทุกคน บอกแล้วครับว่าไม่ได้แอค ดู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 หน่อยว่ามีรถได้เล่นด้วย สงสัยได้เล่นเรือสิบแปดล้อแล้วนะ ม่วนละ ไม่กล้าดึงแรงหงายนะไอ้เราไม่ได้จับเอวพี่ไว้นะทุกคนจะหงายท้อง สองคนชิวๆครับทุกคน ทำทำไปร้อยยี่นะ ถ้าสองคนชิวๆร้อยยี่ขำๆ จะไม่เอาจริงนะทุกคนแต่ว่าคือมัน มันอันตรายด้วยครับทุกคนรถมันมีด้วยด้วย เราแบบขี่รถเล่นๆชิวๆสนุกสนุกกันดีกว่า ซ้ายโล่งครับทุกคน สองคนน้ำหนักร้อยสี่สิบนะ สองคนน้ำหนักร้อยสี่สิบนะนั่งสี่ชิวๆนะสิบไม่หมดนะนี้เห็นว่ารถช่างดำนะ ร้อยยี่สิบบวก ชิวๆนะบอกเออว่าชิวๆ ที่จำได้ว่า น้องแสงดำเคยขี่คันนี้ได้อยู่ประมาณ ร้อยสามสิบห้าซีดีนะที่นี่ลองจับดูนะเพราะว่าระยะทางประมาณ ตีว่าโลโลแปดถึงสองโลได้เลยสเตอร์สิบสี่ยี่สิบหกนะ ร้อยยี่สิบเอ้ยร้อยสามสิบห้าซีดีนั้นน่าจะประมาณ ร้อยหกสิบร้อยหกสิบนิดๆนะที่บางคนเนี่ยมันขึ้นไปถึงเนี่ย เราช่างดำขี่ถึง อาจจะเลยมานิดนึงอ่ะแต่พี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาตีกันเท่าไหร่นะ ตอนนี้เราก็อยู่ในตอนนี้เราก็อยู่ถึงเขตต้นยางแล้วครับทุกคน เราจะเลี้ยวซ้ายนะ ไปหา ร้านไหนนะ น้าชายพี่เองนะเป็นหัวหน้ากลุ่มและเรื่องเสื้อขาวเลยนะ ตอนนี้ของเราน่าจะไล่รถไปเลยนะครับ ไม่ได้ไล่แข่งอะไรกันนะไล่แบบ ไล่แบบคนที่อยากจะทำอะไรนะ ตามเขาก็รับนะครับ ดูนะครับเราก็ถึงตามแล้วนะ ที่ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่กันเยอะไหมนะทุกคน
ไอ้สวัสดีครับไอ้เก่งดีครับ
สวัสดีครับ
พี่บอยดีครับ
ดันจับลงนะ นี่เราก็ได้ถึงกันแล้วนะครับ ร้านช่างเก่งนะเอาแล้วตามไปไหนวะ ทำไม่ดี ตามไปไหนวะ
ไอ้เก่งครับ
โอเคครับถ้าน้องชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับยังไงพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย